ในสมัยที่มนุษย์ยังเชื่อว่าเทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลก เพื่อแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าที่พวกตนนับถือ แต่ละชนเผ่าจึงคิดวิธีทำให้เทพเจ้าพอใจ หนึ่งในนั้นคือการฆ่าสิ่งมีชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่เรียกว่าบูชายัญ บางเผ่าใช้แค่สัตว์เป็นๆ แต่หลายๆ เผ่าใช้มนุษย์บูชายัญด้วย เพราะเชื่อว่าจะทำให้เทพเจ้าของตนพอใจมากที่สุด การบูชายัญที่น่าสยดสยอง ซึ่งมีบันทึกและพูดถึงมาก เป็นอันดับต้นๆ ของโลกก็คือ การบูชายัญมนุษย์ของชนเผ่ามายาในประเทศเม็กซิโก ชนเผ่ามายาจะบูชายัญทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยเฉพาะพวกนักโทษ เหยื่อในพิธีบูชายัญจะโดนตัดหัว แล้วถลกหนัง เอาไปทำชุดคลุมให้พวกนักบวช บางคนจะถูกนำตัวไปที่แท่นบูชา บนยอดพีระมิด เพื่อให้นักบวชของชนเผ่าแหวะหน้าอกควักหัวใจ ออกมาบูชาเทพเจ้า พอทำพิธีเสร็จ ก็โยนร่างลงมาจากพีระมิด ที่ประเทศกาน่า ในอดีต เวลามีงานเฉลิมฉลองใหญ่ของกษัตริย์ จะจัดพิธีบูชายัญมนุษย์ขึ้น แล้วนำตัวทาสกับนักโทษมาบูชายัญด้วยวิธีตัดหัวต่อหน้ากษัตริย์ ส่วนที่ประเทศอินเดียก็มีพิธีบูชายัญด้วยเช่นกัน การบูชาเจ้าแม่กาลี ซึ่งตามบันทึกเล่าว่าเจ้าแม่กาลีโปรดปรานเลือดมนุษย์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเลือดสดๆ ของหญิงสาว ว่ากันว่าที่ประเทศอียิปต์ก็มีการบูชายัญมนุษย์ โดยเมื่อกษัตริย์องค์ใดสิ้นพระชนม์ บรรดาทาสรับใช้ทั้งหลายจะต้องถูกฝังทั้งเป็นไปพร้อมกับพระศพด้วย เพื่อให้ตามไปรับใช้กันในทุกภพทุกชาติ จนถึงทุกวันนี้พิธีบูชายัญก็ยังมีให้เห็นตามถิ่นต่างๆ ทั่วโลก แต่เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการบูชายัญด้วยสัตว์ เช่น แพะ วัว ควาย อย่างไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าบูชายัญ ไม่ว่าจะใช้คนหรือสัตว์ ก็ดูจะโหดเหี้ยมพอๆ กัน ถ้ามีวิธีที่ทำให้เทพเจ้าพอใจ โดยไม่ต้องทำร้ายใครเลย คงจะดีกว่า